แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ๋าเราเป็น
นี้ช่วงท้ายของรายการกันแล้วนะครับเวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ยัง
ยังค่ะ
เรามาต่อเพลงที่
ยังสิเออ
4 กันก่อน
กำลังสนุกเลยต้องขอ
ครับผม
เออ
บอกว่าไม่ท้ายที่สุดสุดๆกันเลยทีเดียวนะฮะต้องขอบอกว่าเหลือหนึ่งเพลง
ครับผม เออ
ค่ะ
เป็นเพลงจังหวะเกี่ยวกับแบบว่าน่ารักน่ารักกุ้ง
เออพ่อ
ใช่
กิ้งกัน
แง่แม่งอน
เพลงอะไรครับพี่
อ่า คนละเหตุแต่ผลเดียวกันค่ะ
คนละเหตุแต่ผลเดียวกัน
ชื่อ
ก็
นะครับ
เพลงก็น่าสนใจแล้ว
ใช่ค่ะที่พี่ห่างแล้วจนน้องงอนเนี่ย
ครับผม
ใช่
คือทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าเราอะรักกัน
ที่ เรารักกัน
โอ
นะคะ
้
นี่คือสั้นๆนะฮะสุดท้ายก็คือความเข้าใจกันอยู่ดี
เออ
ใช่ค่ะ
นะฮะคุณต้น
บรรเลงเลยดีไหมบรรเลงเลยดีกว่า
ได้นะฮะ
งั้นบรรเลงก็ยกเวทีให้พี่เลยครับบรรเลง
ได้เลยครับ
ค่ะ
ครับ
เลยครับผม
ผมครับ
ผม
คนละเหตุแต่ผลเดียวกันค่ะ
ครับผมครับ
จะหน่อยใจทำพรือละน้องเอ๋ย
ไม่ต้องเลยก็พี่เล่นให้นะไป นาน
ทั้งลายทั้งเบอร์ขนาดนั้น
ก็ดูไม่ค่อยน่าไว้ใจ
ว่างเมื่อไรพี่บ่าวก็รีบมา
งานหนักหน้าหรือว่าซับร่างไปกี่ใคร
ทำแต่งานเหนื่อยนะน้องโลมา
จับได้เป็นเรื่องรับรอง
คนละเหตุแต่ผลเดียวกัน
คนละเหตุแต่ผลเดียวกั น
พี่บ้างานก็ทำเพื่อน้องเพราะรักน้อง
คนละเหตุแต่ผลเดียวกัน ที่ห่วงกันที่เยอะอย่างนั้นก็รักพี่
อยาก happy ending ไหมน้องจ๋า
ก็ชอบมาเล่นมุกกลบเกลื่อนเสียทุกที
ได้เวลาสวีทแล้วน้องพี
ก็ดี
่
คิดเยอะเปลืองสมอง
คนละเหตุแต่ผลเดียวกัน
คนละเหตุแต่ผลเดียวกั น
พี่บ้างานก็ทำเพื่อน้องเพราะรักน้อง
คนละเหตุแต่ผลเดียวกัน ที่ห่วงกันที่เยอะอย่างนั้นก็รักพี่ แค่หันมาเล่นกันดีๆว่ารักกัน
เล่นกันดีๆว่ารักกัน
โอ้โหอลังการด้วยเหลือเกินสวยงาม
ขอบคุณมาก ขอบคุณแดนเซอร์ด้วย
โอ้โห
เพิ่งรู้ว่านอกจากเป็นพิธีกรเก่งแล้วเต้น
สุดยอดมากนะ
เต้นเก่งด้วย
เก่งด้วย
ครับผมรับหลายจ็อบนะครับผมรับ
โอ้สุดยอดมาก
ครับ
ครับผม
เต้นได้นะฮะ
ซาหอบเลยนะ
นะฮะเมื่อกี้นะต้องเป็นเพลงคนละเหตุผลเดียวกันเดียว
แต่ผลเดียวกัน
ใช่ครับ
นะ
ค่ะ
ผมครับ
สุดยอดมากๆนะครับพี่ๆนะครับผมสุดท้ายก็มีความสุขจนได้นะฮะถึง
เพลงเพราะมาก
ครับผม
แม้ว่าจะงอนกันก็ตาม
ใช่ค่ะ
ใช่
ๆครับผมคุณ
เพราะว่าทุกอย่างที่ทำไปเพราะว่าเรารักกัน
รักกัน
ค่ะ
โอ้โห คุณกี้ต้องบอกนิดนึงดีกว่านะสำหรับใครที่อยากโหวตนะโหวตเข้ามาได้นะครับผมใน
ครับผม
Facebook ของเรานะครับ
ต้องนะฮะ
แฟนทีวีแฟนทีวีนะครับว่าคุณวันนี้ที่คุณฟังทั้งหมดนะครับคุณชอบเพลงคู่เพลงไหนมากที่สุด
ครับผม
ครับผม
ครับผมถือว่าสมบูรณ์ครบถ้วนเลยเรียกว่า
นั่นเอง ตามนี้เลยตามภาพ
4 แบบ
ครับผม
ถูกต้อง
4 สไตล์
ครับผม
นะครับผมและ1 Lyric MV ถือว่าวันนี้ มากันแบบเต็มๆสนุกสนานแน่นอนนะคุณผู้ชมนะฮะอย่าลืมนะครับสามารถดูได้ย้อนหลังแน่นอนเดี๋ยวเรามีให้ชมกันแน่นอนนะครับผมที่
เออ ครับผม
YouTube ของเรานั่นเองนะคร
ครับ
ับผม
ครับ
ผมรวมถึงการดาวน์โหลดด้วยนะครับตั้งแต่วันที่ 29 นี้นะครับผมดาวน์โหลดได้เลยครับดอกจัน1237050คุณเก้
หรือว่าใครที่อยากจะงานจ้างพี่ๆนะฮะไปสนุกๆแบบนี้นะครับสามารถโทรมาได้ที่ครับ026699159นะครับคุณผู้
ค่ะจะจ้าง
ครับผม
ชมฮะ
เดี่ยวจ้างแพ็คคู่ก็ได้หมดเลย
ครับผมแต่
ได้นะ
ครับผม
ถ้ามาขนาดนี้ผมว่าต้องแพ็คคู่แล้วครับ
แพ็
แค่คู่
ผมสนุกขนาดนี้
คคู่ พี่กล้วยบอกว่าถ้าเกิดเขาแบบว่าทำร้านอาหารอยู่ถ้าโทรมาจ้างเขาไปให้เลยนะ
ครับผมไปจ้างทำอาหารใช่ไหมครับผม
ใจ ร้องเพลง ไปร้องเพลง
ไม่ใช่นะฮะนะฮะเมื่อกี้ก็เป็นครบ4เพลงคู่ไปที่เรียบร้อยนะ
ครับผม
ถูกต้องคุณเก้
ครับผมวันนี้ก็ต้องขอบอกว่าสนุกสนานมากๆเลยขอบคุณพี่ๆมากเลยนะครับ
ครับผม ครับ
ครับผม
ผม
ผมเฮ้ยคุณกี้ให้พี่ๆฝากผลงานหน่อยดีกว่า
ได้เลยครับผม
ฝากผลงาน โปรเจกต์พิเศษเลยครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับโปรเจกต์พิเศษนี้นะคะอย่างที่บอกว่าจะมีผลงานเพลงเดียวของนกด้วยนั่นก็คือจุดไฟใต้ฝนจากมาก็เสียใจกลับไปก็กลัวเจ็บไม่รู้หวั่นรู้เวร
จ้ะ จ้ะ
ครับ
ครับ
นะคะส่วนของพี่กล้วยที่เป็นเพลงเดี่ยวก็จะเป็น
สามเพลงด้วยกัน ก็สามเพลงก็มีเธอคนนี้คือชีวิตเธอคนนั้นคือหัวใจนะครับแล้วก็อยากแช่งแต่ต้องแกล้งยินดีนะครับ
และ 4เพลงที่เราร้องไปวันนี้นะคะอันนี้ก็รวมอยู่ในโปรเจกต์เดียวกันเลยนั่นก็คือ
ใช่ครับผมครับ
ต่อจากคำสัญญาเป็นหน้าที่ของการกระท
ใช่ ครับผมครับ
ครับ
ำคนละเหตุแต่ผลเดียวกันทุกคำตอบคือเธอ
ทุกคำตอบคือเธอ ใช่ครับ
กรุณามาเป็นแฟน
สี่เพลงด้วยกันนะครับ
นะคะเพราะฉะนั้นนกขอฝากโปรเจกต์พิเศษนี้ด้วยค่ะจะดาวน์โหลดไปที่ดอกจัน1237023ซึ่งเป็นรหัสดาวน์โหลดของนก
อ่าครับ
ครับผม
หรือดอกจัน1237024ของพี่กล้วย
7024
แสตมป์
ใช่ครับผมครับ
หรือ1รหัสดาวน์โหลดที่ได้ทุกเพลงเหมือนกันเลยก็คือดอกจัน1237050 ค่ะ
ใช่ครับผมครับ
สุดยอดมากๆนะฮะรวมไปถึง
โอ้สุดยอด
Lyric MV เวอร์ชันนี้ที่ลงไปนะครับผมสามารถดูที่ YouTube GMM Grammy Gold Official นะครับผมเวลา 1 ทุ่มตรงนั่นเอง
ค่ะ
โอ้ครับผม
คืนนี้ก็รอดูกันได้เลยคุณกี้นะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยเราต้องขอขอบคุณพี่ๆมากๆครับพี่ๆวงดนตรีและก็พี่กล้วยแล้วก็พี่นกด้วยครับ
นะครับผม ใช่นะฮะ ครับผม ครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆ
ผมขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณ
ผม
นะแน่นอนฮะความสนุกของเรานะครับผมยังไม่หมดนะครับผมวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณทุกๆการติดตามด้วย
ค่ะ
ครับผม
รวมไปถึงผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเลยนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณ
ที่วิ่งอยู่ข้างล่างนี้ครับขอบคุณมากครับ
ค่
ครับ
ผม
ะ
ผมเอาละฮะขอทิ้งท้ายกันด้วยความแบบสนุกๆได้ไหมครับพี่ ผมอยากให้ยืนเต้นตรงนี้
มากับดนตรีก็ไปกับดนตรี
โอเคเลย
ได้เลยครับผมจัดไปเลยครั
จัดไปเลย
พี่รักน้องพี่บ่าวรักน้องพี่รักจริงพี่บ่าวรักนานแรงตอนนาจ้องตากันไปปากกับใจของพี่ตรงกันพี่รักน้องพี่บ่าวรักน้องถ้ารักใครพี่บ่าวรักนานน้องเอ๋ยถ้าคิดเหมือนกัน กรุณามาเป็นแฟน
ถ้าพูดจริงทำจริงมันก็ดีไม่มีปัญหาขอเวลา